The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ ก็ยังคงอยู่กับหนังสือเล่มนี้นะครับ The OKR Field Book ซึ่งจริงๆ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมเล่าให้ฟังแล้วว่ามันมันหมดแล้วล่ะ แต่ว่าเผอิญเห็นในจะเรียกว่าภาคผนวกเขาเนี่ยมันมีบทสรุปที่ดี ก็เลยวันนี้จะขอเวลาอีกสักหนึ่งตอนมาเล่าให้ฟังนะครับ ใน ในบทสรุปบทสรุปอันนี้นะครับ คือในหนังสือเล่มนี้เขาสอนให้คนเป็น OKR Coach คำว่า OKR Coach ก็อาจจะเป็นคนที่ผมใช้ชื่อว่าเป็น OKR Champion นะเป็นคนที่เอา OKR ไปใช้ที่องค์กร ถ้าเป็นคนคนภายในก็เรียกว่า OKR Champion หรือในหนังสือเล่มนี้เขาเรียกว่า Internal Coach หรือจะเป็น consult ข้างนอกที่จะไปติดตั้งระบบ OKR ให้กับองค์กร หรือในหนังสือเล่มนี้เรียกว่า External Coach นะครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเวลาทำ OKR เนี่ยมันมี สาม step นะครับ step แรกก็คือการเซตแล้วก็อะไร OKR คำถามที่โค้ชควรจะถามนะครับ เริ่มต้นจากคำถามกว้างๆว่าใครคือลูกค้าของเรา อะไรคือจุดมุ่งหมายขององค์กรเรานะครับ อะไรคือสิ่งที่เรานำเสนอหลักๆ ให้กับลูกค้านะครับ อะไรคือสิ่งที่เป็น Impact หรือผลกระทบในระยะยาวที่เราต้องการนะครับ หรือถ้าสมมุติว่าเราไปเจอ พนักงานคนหนึ่งในในในลิฟต์นะครับในใน elevator นะครับก็คือลิฟต์นั่นแหละนะครับ เราจะอธิบายเรื่องราวของทีมเราเนี่ยให้สั้นๆ ภายใน หนึ่ง ประโยคได้ยังไง เพื่อจะได้เป็น scope ครับว่าเออทีมเราทำอะไรหรือบริษัทเราทำอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไอ้นี่เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับ mission นะเป็นเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราทำอยู่ มันมีคำถามชุดที่เกี่ยวข้องกับความสอดคล้องหรือ alignment ว่าทีมเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอยู่กับใครบ้างนะครับ หรือต้องร่วมมือกับใครบ้างนะครับ แล้วก็มีทีมไหนที่ต้องมาขึ้นอยู่กับเราบ้างนะครับ มีคำถามเกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์นะก็คืออะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราอยากที่จะทำให้มันสำเร็จหรือทำให้มันก้าวหน้านะครับทำไมสิ่งนั้นสำคัญทำไมต้องตอนนี้ด้วยนะหรืออคำถามที่ว่าถ้าเราจะต้องโฟกัสแค่วัตถุประสงค์เดียวเนี่ย วัตถุประสงค์นั้นคืออะไรนะครับ แล้วมันทำให้มันไปตอบ mission ที่เมื่อกี้เป็นภาพกว้างๆเนี่ยได้ยังไงนะครับ อีกคำถามหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์คือว่า เเราต้องการเอา วัตถุประสงค์ที่จะที่จะบอกว่าเราได้ร่วมมือกับใครทำอะไรกับทีมไหนด้วยหรือเปล่า คือไม่ใช่วัตถุประสงค์ของเราคนเดียวอะแต่ว่าต้อง collaborate กับทีมอื่นๆด้วยหรือเปล่านะครับ คำถามที่เกี่ยวข้องกับ key result ในการดีไซน์ OKR ของทีมเนาะก็คือ ในเมื่อสุดสุดสุด period นี้แล้วอะสมมติ สาม เดือนหรือ สี่ เดือนนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราบรรลุวัตถุประสงค์นี้แล้วนะครับ Key Result มันคือตัววัดวัตถุประสงค์นั่นแหละนะครับ การเขียน Key Result นั้นเนี่ยมันสะท้อนถึงวัตถุประสงค์ ผลลัพธ์หลักอันนี้มันสะท้อนถึงวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ไหมนะครับถ้ามันไม่ใช่เนี่ยเราอาจจะต้องปรับ ให้มันใช่นะครับ ถ้าไม่ปรับ ผลลัพธ์หลักก็ต้องปรับวัตถุประสงค์ใหม่เอาให้แน่ว่าอะไรคืออะไร เพราะว่ามันต้องไปด้วยกันนะฮะ เอ่ออะไรเป็นตัววัดที่จะบอกได้ว่าเราเราเราก้าวหน้าไปแล้วนะครับตัววัดก็ต้องชัดนะครับ หรือเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้เราบรรลุวัตถุประสงค์แล้วนะครับ หรือบางทีนะเขียนไม่ชัดก็ต้องถามว่าเราจะวัดมันยังไงนะครับ คำถามที่จะเปลี่ยนกิจกรรมให้กลายเป็น ผลลัพธ์หลัก คือบางคนชอบเขียนผลลัพธ์หลักเป็นกิจกรรม เขาก็เลยบอกต้องถามบอกว่าถ้าเขียนกิจกรรมมาต้องถามว่ากิจกรรมนี้ไปทำไปเพื่ออะไร เช่น เราบอกว่าเราจะพบลูกค้า ห้า ครั้งเนี่ยทำไปทำไม เราจะบอกว่าเราจะไปเปิดบูธที่ต่างประเทศเนี่ยไปเปิดทำไมนะครับ พวกนี้คือกิจกรรมนะ แล้วถ้าเกิดเราทำกิจกรรมนี้ สำเร็จแล้วมันแปลว่ามันบรรลุวัตถุประสงค์หรือเปล่า ซึ่งปกติถ้าเป็นกิจกรรมมันยังไม่ได้วัดวัตถุประสงค์หรอก เช่นวัตถุประสงค์เนี่ยอยากเพิ่มยอดขาย แต่ว่าการเขียน Key Result ว่าไปเปิดบูธเนี่ยมันแค่ไปเปิดบูธมันไม่ได้แปลว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นจริงป่ะนะครับ นั้นลองลองหา outcome ดูหาผลลัพธ์ออกมานะครับ ว่าเราอยากได้อะไรกันแน่จากการทำงานพวกนั้น มันมีเซตคำถามที่เขาจะถามในการตั้ง ผลลัพธ์หลักที่มันท้าทายนะครับ เขาบอกว่าลองคิดภาพดูว่าถ้าตอนนี้มันจบ period นี้ละจบช่วงเวลานี้ละนะครับ แล้ว ผลลัพธ์หลักเนี่ยเราได้หมดเลยเนี่ยมันแปลว่าวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้สำเร็จไหม ถ้ามันไม่ใช่ก็แปลว่ามันมีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะนะครับ หรืออลองลองดูว่าการวัด Key Result หรือวัดผลลัพธ์หลักเราเนี่ยมันวัดทั้งเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพหรือเปล่า คือเชิงปริมาณคือทำได้เยอะไหมเชิงคุณภาพก็คือทำได้ดีไหมมันวัดทั้ง สองมุมนั้นหรือเปล่านะครับ ตัว Key Result ตัวผลลัพธ์หลักอาจจะมีทั้ง leading ก็คือเริ่มต้นทำทำไปเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งกับ lagging ที่เป็นผลลัพธ์ก็ได้นะครับสำหรับผมใน leading มันก็คล้ายๆเป็น activity based key result ถ้าท่านฟัง OKR Weekly มาตลอดนะ แล้ว lagging ก็คล้ายๆเป็น value based key result นั่นแหละนะครับ อีกคำถามหนึ่งที่ผมชอบนะเขาถามบอกว่าเออเราสามารถลด key result ได้ไหม คือถ้าเกิดสมมุติว่า เราได้ key result ข้อ หนึ่งเนี่ย มันแปลว่าเราต้องได้ข้อ สอง ด้วยหรือเปล่า ถ้าถ้าได้ข้อ หนึ่ง ยังไงข้อ สอง ต้องได้อยู่แล้ว ข้อ สอง ตัดทิ้งก็ได้ครับ เอาแค่ข้อ หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ อีกอันนึงก็คือคำถามเซตของ key result ในการปรับให้มันดีขึ้นเนี่ย ถามว่ามันมัน มันน่าตื่นเต้นยังไงไอ้ไอ้ key result อันเนี้ยนะครับผลลัพธ์หลักเนี้ยมันน่าตื่นเต้นยังไงนะครับ มันวัดได้ไหมนะครับเขาบอกว่าแทนที่จะวัดได้ไหมแค่ว่าเราอยากเพิ่ม จาก ตัวตัววัดนี้เป็นตัว Y เนี่ยให้ให้เขียนบอกว่าเพิ่มจาก X ไป Y เช่น อย่าเขียน Key Result แค่ว่าความคะแนนความพึงพอใจแล้วลูกค้าได้เกิน เก้าสิบ คะแนน ให้เขียนว่าคะแนนความพึงพอใจลูกค้าเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบ เป็นเกิน เก้าสิบ คะแนน อย่างเงี้ยจะดีกว่า แล้วก็ มัน specific ไหมนะครับ เวลาพูดถึงลูกค้าเนี่ยหมายถึงลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าหรือลูกค้ารวมเอาให้ชัดนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของความชัดเจนของของไอ้ตัว Key Result ว่าพอเขียนขึ้นมาแล้วเนี่ย ไปใช้คำย่อไปใช้ jargon คือ jargon ก็คือคำพูดที่แบบภาพกว้างๆเนี่ย มันมันคนอื่นเขาเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจคุณก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ให้มันชัดเจนนะครับเขาบอกว่าเอาแบบเข้าใจประเภทเด็กมปลายก็เข้าใจอะถ้าถ้าเขียนแบบนั้นเนี่ยดีละนะครับ การให้สกอร์ในหนังสือเล่มนี้เราเคยคุยไปแล้วนะ ของเขาเนี่ยถ้าให้หนึ่งเนี่ยมันแปลว่า amazing แปลว่ามันหูยสุดๆเลย ยากสุดๆเลยแต่ได้ดีใจมาก เอ่อถ้าจุดสามเนี่ยแปลว่า commit ก็คืออันนี้ขั้นต่ำที่คุณควรทำได้ จุด เจ็ด อาจจะเป็น target ที่เราควรจะไปถึงนะ เอ่อเรื่องของใครเป็นคนทำจัดการเรื่อง Key Result ข้อนี้เขาเรียกแชมเปี้ยนนะ แต่ผมไม่ได้เรียกแยกออกมา เขามี Key Result Champion เลยนะครับหนังสือข้อนี้ก็คือ Key Result ข้อนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบนั่นเองก็ต้องชัดเจนนะครับ อย่าลืมคำว่า Key Result มันคือ Key ไม่ใช่ all result เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่มาเยอะแยะนะครับ แล้วก็แยกแยะระหว่าง Health Metric กับ Key Result Key Result ก็คือการ move ไปข้างหน้าตาม OKR ที่เราตั้งไว้ใช่ป่ะ มันอาจจะเป็นบางส่วนบางเรื่องส่วน Health Metric คือการดำรงอยู่ของงานประจำที่เราต้องทำอยู่นะครับ ก็ อยากฟังย้อนกลับก็เยอะแยะเลยครับ พูดถึงเรื่องนี้เยอะมากในหลายหลากหลายตอนนะครับ อันนี้คือการการ set OKR ก่อนเป็นคำถามชุดแรกนะครับ ที่โค้ชควรถามนะ เป็นเซตแล้วก็ align OKR stage ที่สองเนี่ยมันเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับการ check in แล้วก็การ monitor ก็ check in ก็คือการอัปเดตกันเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ เช่นคำถามว่าตอนนี้ Key Result แต่ละข้อทำไปถึงไหนแล้วนะครับ หรือเราทำอะไรไปบ้างแล้วมันช่วยทำให้ Key Result ไปข้างหน้าได้ยังไงนะครับ หรือเราได้เรียนรู้อะไร มาบ้างในระหว่างที่ทำนะครับ อะไรที่เป็นแผนที่มันไปข้างหน้านะครับ อะไรที่เป็นความเสี่ยง แล้วถ้าเกิดมันมีเราจะจัดการความเสี่ยงนั้นได้ยังไงนะครับ อาจจะพูดถึงสกอร์ก็ได้ว่า progress เราเป็นแบบไหนที่เราคิดว่าถ้ามันไปด้วยกระบวนการแบบนี้เนี่ยสิ้นสุดไตรมาสหรือสิ้นสุด period เนี่ยเราน่าจะได้หรือไม่ได้ key result ข้อไหนยังไงนะครับ อาจจะถามถึงความมั่นใจก็ได้ว่าเออตอนนี้คุณทำแล้วเนี่ย คุณมีความมั่นใจมากขึ้นไหมว่าจะทำสำเร็จเทียบกับคราวที่แล้วที่เราคุยกันนะครับ หรือเอ่อตอนนี้ key result เนี่ยมันยังคงเป็น key result อยู่ไหม มันยังคงคุ้มไหมที่เราใช้จะใช้เวลากับ key result ตรงนี้นะครับ หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ progress ของจริงนั่นแหละ แต่ว่าแค่ความรู้สึกเนี่ยคุณรู้สึกยังไงนะครับ บางทีบน progress มันอาจจะยังไม่ได้ไปได้ไกล แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าโหเราได้เรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับ มันทำให้เกิด ไอเดียดีๆ อีกมากก็ก็คุยกันได้นะครับ แล้วสุดท้ายก็คือคำถามที่ถามบอกว่าเออเราต้องเราต้องใช้ความพยายามอีกมากเท่าไหร่ครับ ที่จะทำให้ผลลัพธ์ใน key result ในผลลัพธ์หลักเนี่ยมันมันดี แล้วก็เราเรา จัดการเวลาดีไหมจัดการทรัพยากรได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนคำถามในเซตที่สามเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่า reflect กับ reset question ก็คือตอนจบไตรมาสหรือจบ อาจจะ สี่ เดือน period เนี่ยเข้ามานั่งคุยกันเนี่ยอย่างแรกนะถามว่าสกอร์เป็นยังไง ไม่ได้เอาไปขึ้นเงินเดือนไม่ได้อะไรนะครับ เอาไป reflect เอาไปพูดคุยกันนะครับ เราทำ key result ข้อนี้ได้มันส่งผลกระทบต่อองค์กรยังไงนะครับ ลองมองย้อนกลับไปว่ามันเป็น key result ที่ที่น่าสนใจจริงๆไหม เราใช้ความพยายามไปมากแค่ไหนครับ ในการทำ key result ข้อนี้ให้มันสำเร็จหรือให้มันก้าวหน้านะครับ เราอยากที่จะจะ มี key result แบบนี้ใน period ถัดไปหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ต้องตอบว่าทำไม ถ้าไม่ใช่ก็ต้องตอบว่าทำไมนะครับ หรือเออเราอยากที่จะปรับเปลี่ยนหรือเลิก key result นี้ไหม หรือจะเอา key result แบบเดิมเลยในใน period หน้าในรอบหน้านะครับ แล้วก็ต้องถามว่าทำไมอีกนะครับ เออบางอันอาจจะต้องทำถามว่า key result ข้อนี้มันเป็น health metric หรือเปล่า คือมันเป็นงานประจำทั่วๆไปที่เราต้อง monitor อยู่แล้วหรือเปล่านะครับ แต่มันไม่ใช่เป็น impact ที่เราจะต้องการ improve อีกต่อไป บางอย่างมันกลายเป็น business as usual แล้ว บางอย่างเราเพิ่งเริ่มทำเราอาจจะเป็น key result ใช่ไหมพอทำสำเร็จแล้วก็อาจจะแค่ control มันไปเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องเป็น key result นะครับ คำถามที่ว่ามันมีเรื่องของอุปสรรคอะไรไหมที่กีดกั้นทำให้เราไม่สามารถทำ key result ข้อบางข้อได้สำเร็จ หรือว่าเราต้องขอความช่วยเหลือกับใครยังไงหรือเปล่านะครับ แล้วเราจะจัดการมันยังไงนะบางอันไม่สำเร็จเพราะว่าอีกฝ่ายนึงไม่ได้ร่วมมือกับเรา ซึ่งไม่รู้ว่าตอนแรกเราคุยกับเขาหรือเปล่า ถ้าไม่ได้คุยเดี๋ยวรอบถัดไปก็ต้องคุยใช่ไหมถ้าคุยแล้วแต่เขาไม่ยอมทำตามสัญญาก็ต้องหาหาวิธีการ นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันมันมีอะไรที่เราได้เรียนรู้บ้างจาก การทำไอ้ OKR นะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามชุดหลักๆในสาม stage นะครับในการที่โค้ชควรจะต้อง ควรจะต้องถามกับ คนทำ OKR ในทีมหรือต่างๆ นานานะ ในบทสรุปเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ไอ้องค์ประกอบสำคัญสำหรับ OKR เนี่ยอย่างแรกก็ต้องมี Objective ใช่ปะที่เราต้องการจะสำเร็จ Key Result ก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าเราก้าวหน้าสำเร็จตาม Objective แล้วก็ จะเรียกว่างานที่ต้องทำเพื่อจะตอบ Key Result นะครับ เเรื่องของ Key Result ก็จำไว้ว่า Key แปลว่าบางอันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ Specific วัดได้เป็นผลจริงๆ ไม่ใช่กิจกรรมที่ทำมีความชัดเจน มีความท้าทาย อาจจะมีการให้สกอร์เพื่อจะมา reflect กัน แล้วก็มีคนรับผิดชอบนะครับในในตัวของ Key Result นะ ในท้ายบทยังมีคำถามที่เขาบอกว่าถ้าเราทำ OKR ในทีมเนี่ย ก็ควรจะจะมีstep ขั้นตอนแล้วกันนะครับ ขั้นตอนตั้งแต่การมั่นใจในเรื่องของ mission ว่าทีมเรากำลังจะทำอะไรนะครับ ให้อธิบายเลยว่าทีมเราตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ ถ้าเราเจอที่เมื่อกี้ถามอะถ้าเราเจอใครคนหนึ่งในลิฟต์เนี่ย เราจะอธิบายทีมเราภายในหนึ่ง หนึ่ง sentence หนึ่งประโยคจะอธิบายยังไงนะครับ แล้วก็มี objective อะไรนะครับ มันไปลิงก์กับทีมอื่นยังไง หรือต้องต้อง collaborate หรือต้องร่วมมือกับทีมอื่นยังไงนะครับ แล้วมีทีมไหนลิงก์กับเรานะพอเราเริ่มทำ objective ก็ต้องถามว่าไอ้ objective เนี้ยมันของเราหรือว่า ถ้ามันมีคนต้องช่วยมีใครบ้างต้องมาช่วย objective ข้อพวกนี้นะครับ ในการเขียน key result นะครับเขาก็ต้องถามตัวเองว่ามันมันสะท้อนถึง objective จริงไหมนะครับ ในการทำเรื่องงาน ซึ่งนี้ก็สรุปสรุปเหมือนกับที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ว่างานมันไม่ใช่ key result กิจกรรมไม่ใช่ key result เราต้อง convert ออกมาว่าสุดท้ายอะไรคือผลลัพธ์ของงานที่เราต้องการนะครับ ถ้างานเสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้ key result ข้อนี้เสร็จแปลว่า objective มันสำเร็จจริงไหมนะครับ หรือจริงๆแล้วถ้าบางทีเสร็จแล้วแต่มันไม่ตอบ objective ก็แปลว่าข้อนี้มันไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ หรือ outcome ของงานคืออะไรนะในในเรื่องของ key result ความยากก็คือต้องต้องคิดว่า key result เนี่ยถ้าเราสำเร็จแล้วเนี่ยมันน่าจะทำให้ objective เราบรรลุอะซึ่งเราต้องเขียน objective ที่มันท้าทายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลดลดจำนวน key result ลงนะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นการ refine นะครับ ปรับปรุง key result ต่างๆนะเขาก็มีตัวอย่าง key result ที่ไม่ดีกับ key result ที่ดีนะนะครับ เช่นการเขียน key result ที่ไม่ดีอาจจะบอก เอ็น พี เอส หกสิบ บวก in คิว สี่ อาจจะงงว่า เอ็น พี เอส คืออะไรยังไงนะครับ เขียนให้มันชัดว่า increase net promoter score วงเล็บ เอ็น พี เอส จาก current level คือ ห้าสิบสี่ ใน คิว สาม ไปเป็น หกสิบ ใน คิว สี่ อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเรา report โดยการดู customer กลุ่มใหม่ภายใน สาม เดือนที่ซื้อภายในประเทศสหรัฐอเมริกา แล้ว ศูนย์จุดเจ็ด ซึ่งเป็น target คือ ห้าสิบหก แล้วก็ ศูนย์จุดสาม ที่เป็น commit คือ ห้าสิบสี่ อย่างเงี้ย หกสิบ คือ stretch มันมันละเอียดกว่าเยอะนะครับ หรือเขียนบอก ten use case ไม่รู้มันคืออะไรไง use case อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมก็เขียนบอกว่าเราเพิ่มจำนวนของ use case ซึ่งมันหมายถึงเคสใน finance กับ marketing เนี่ย เปลี่ยน migrate ไปยัง new platform จาก ห้า ในสิ้นปี สองพันสิบแปด ไปเป็น สิบห้า ภายในปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้ว ศูนย์จุดเจ็ด คือ ห้า ไป สิบ แล้วก็ ศูนย์จุดสาม ไป ห้า ไป เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเขียน key result แบบนี้กว้าง all team complete customer interview คืออะไรก็ไม่รู้ แต่พอเขียน Key Result ที่ดีมันเขียนบอกว่า all functions มีอะไรบ้าง product design engineering sales แล้วก็ customer success อย่างเงี้ยมี document มีการทำ document สำหรับ สอง คน customer ทำอะไรทำ pain point ในการในการ interview ที่ไม่เคยได้ถูก interview มาก่อน มันคือมันมีรายละเอียดชัดเจนอะ ศูนย์จุดเจ็ด บอก ห้า ฟังก์ชันทำ หนึ่ง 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 document นะครับ ศูนย์จุดสาม อาจจะว่า หนึ่ง team member เริ่มทำอะไรเงี้ยนะครับ หรืออย่างเงี้ยไม่ค่อยดี measure and achieve เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ customer satisfaction นะครับเขาบอกว่าให้เขียนชัดเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ response rate for for uh, our first customer satisfaction คือเริ่มจากเก็บก่อนเก็บให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้มันเป็น survey baseline ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเราจะเพิ่มขึ้นยังไงแบบไหน คือพูดง่ายๆ key result ต้อง specific แล้วก็มีความชัดเจนนะครับ ในท้ายเล่มนี้ก็ยังมีการแบบเล่าเรื่องแบบเหมือนเป็น conversation ระหว่างโค้ชคนที่เขาเขียนเนี่ยเบนลาโมเต้เนี่ยกับลูกค้าจริงๆ เป็นเป็น conversation ให้ให้มาศึกษาเลยเนาะจริงๆว่าจะจะจบนะ มันยังมี appendix อีกอีกชุดหนึ่งที่ผมก็ตอนแรกว่าเออช่างมันเถอะ แต่ก็เสียดายอีกอะมันมีแบบคำถามที่เจอบ่อยนะครับ เดี๋ยวเอาว่าติดไว้ก่อนอีกสักสัปดาห์แล้วกัน ไม่ไม่รีบอะไรนะครับ ก็มันเป็นประโยชน์ก็ค่อยๆไปก็ได้ เพราะตอนนี้มัน สิบหก นาทีละ ถ้าต่อด้วยคำถามก็เดี๋ยวจะยาว เพราะว่าเรายังมี personal OKR ด้วยที่ต้องอัปเดตนะครับ เพราะนั้นติดไว้อีก หนึ่ง สัปดาห์ สัปดาห์หน้าน่าจะจบแล้วล่ะนะครับ ดูจากคำถามที่ที่มีนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป part ที่ สอง กันนั่นคือการอัปเดต personal OKR อ่ะมาดู personal OKR กันนะครับ Objective ข้อที่ หนึ่ง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านหนังสือให้จบ สามสิบ เล่มในไตรมาสนี้นะครับ ก็ขยับมาอีก หนึ่ง เล่ม ก็ week ละเล่มก็พอดีนะครับ พอพอพอประมาณนั้นนะสิบเก้า เล่มแล้วนะครับ สิบเก้า เล่มแล้ว จริงๆ ช้าไปในช่วงหลังนะ ก็ไปอ่านหนังสือภาษาอังกฤษหลายเล่ม ก็เลยใช้เวลานาน แล้วผมอ่านพร้อมๆกันหลาย ๆ เล่ม แต่ว่าถ้าดูจาก rate ก็ก็ไม่ได้ช้านะ เพราะว่า week ที่ เจ็ด นี่มันครึ่งครึ่งไตรมาสแล้วทำได้ สิบเก้า เล่มก็น่าจะถึง สามสิบ เล่ม แต่ที่น่าเป็นห่วงคือ Key Result หนึ่งจุดสอง ครับ อ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้จบ สิบสาม เล่ม เพราะนั้น week ที่ เจ็ด เนี่ยมันควรจะ เจ็ด เล่มละ ตอนนี้ได้เล่มเดียวเองนะครับ เอออย่างที่บอกอ่านพร้อมกัน ห้าหก เล่ม แต่ว่ามันก็ก้าวหน้าไปได้ดี คงมีจบเร็วๆนี้อีกสักเล่มหนึ่งอ่ะสองเล่ม เดี๋ยวถ้ามันจบมันจะจบพร้อมกันนะครับ Key Result หนึ่งจุดสาม ส่ง paper ไป journal สอง paper ก็ยังไม่ได้ทำก็เนี้ยค้างอยู่เป็นเป็นประเด็นแต่ว่าดีแล้วครับที่ทำ OKR เพราะว่าจะทำให้เรารู้นะผมผมทำ boxing ไว้แล้วว่าสัปดาห์ที่เป็นสัปดาห์ mid term คงเป็นสัปดาห์ที่ผมได้เขียนงานวิจัยสอง paper นี้นะครับ Objective ที่ สอง แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ Key Result สองจุดหนึ่ง ตีพิมพ์หนังสือ หนึ่ง เล่ม ที่บอกว่าอยู่กับสำนักพิมพ์เนี่ยผมคุยแล้วว่าผมผมเปลี่ยนเปลี่ยนคอนเซปต์ว่าอาจจะเอาอีกเล่มหนึ่งออกกับสำนักพิมพ์ดีกว่า ก็เลยจะดึงเล่มที่อยู่กับสำนักพิมพ์เนี่ยมาตีพิมพ์เอง ซึ่งตอนนี้เรียบเรียงเสร็จเรียบร้อยกำลังจะส่งให้ดีไซเนอร์ออกแบบหนังสือนะครับ ก็คงใช้เวลาสักเดือนหนึ่งน่าจะน่าจะเห็นนะครับเอ่อ Key Result สองจุดสอง มีคนฟังพอดแคสต์ สองหมื่นห้าพัน ดาวน์โหลดต่อวัน ยังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสอง นะ ประมาณเท่าๆกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะแยะมากมายนะยังไม่ถึง สองหมื่นห้าพัน ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าแค่แค่ท่านมาฟังหรือช่วยแชร์ก็ดีใจแล้วนะครับ Objective ที่ สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี วิ่งให้ได้ สามร้อย กิโลเมตร สัปดาห์ที่ผ่านมาก็วิ่งไปอีกได้เป็น เก้าสิบสาม กิโลแล้ว ถือว่าช้าเลยนะครับ ถือว่าช้าเลย เพราะว่าควรจะเดือนละร้อยโลนี่จะเดือนครึ่งแล้วยังไม่ถึงร้อยเลยนะครับ แต่ก็จะพยายามวิ่งต่อไปนะ Key Result สามจุดสอง น้ำหนักตัว เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม อันนี้ peak สุดตั้งแต่ปีใหม่เลยครับ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า นะครับ ก็มี สอง ส่วนคือกินกับเรื่องนอนนะ ออกกำลังกายก็อาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าผมว่านอนดึก ช่วงนี้นอนดึกจริงๆนะครับ ก็ต้องต้องเตือนตัวเองเหมือนกันนะครับ และ Key Result สามจุดสาม มีเวลาอยู่กับครอบครัว ยี่สิบห้า วัน อันนี้แย่เลย เพราะว่าผมยัง เจ็ด วันอยู่มาตั้งแต่ week ที่ ห้า แล้ว ตอนนี้ week ที่ เจ็ด ก็ยัง เจ็ด วันนะครับ ก็ถือว่าน้อยนะครับ น้อยกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ต้องพยายามเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆนะครับ แต่นี่ก็เป็นเสน่ห์หรือว่าเป็นประโยชน์ของการทำ OKR Weekly นะครับ เออสำหรับท่านที่ถามมาอยู่เรื่อยๆนะครับว่า OKR Diary มีไหมมีนะครับ ส่งมา inbox ก็ได้ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้ ไม่ได้ไม่ได้ประชาสัมพันธ์อยู่ หรือเดี๋ยวอาจจะประชาสัมพันธ์อีกทีก็ได้นะครับ เผื่อจะใครจะเป็นประโยชน์เอาไปเขียนเอาไปทำอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.